สวัสดีคร
ครั
บสัวัส
บ
ค่ะ
ดีอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้อยนะครับผม วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางอาจารย์น้อยเป็นโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ก็คืออาจารย์ทำขันน้ำมนต์อยู่ใช่ไหมอาจารย์
ขันน้ำมนต์วันก่อน 2-3 วันมาแล้วแหละ
ครับ
พอดีลูกศิษย์ที่ยโสธรเขามารดน้ำมนต์
ครับ
นะ
เห็นงวดก่อนเขาว่าถูกเลขอาจารย์96 96กับ61ด้วยใช่ไหมอาจารย์ลูกศิษย์ที่เขาถูก
9661ที่ ขอนแก่น
ครับ ลูกศิษย์ขอนแก่นเขาถูก
เขาถูก
แต่ว่าอาจารย์ส่วนตัวอาจารย์ก็ไม่ถูกใช่ไหมอาจารย์
ไม่ถูกเพราะว่าอาจารย์จำเลขผิด
อืมเขาถูกเยอะไหมล่ะอาจารย์ FC ขอนแก่น
เขาก็ถูกกันหลายบาทอยู่นะ200 กว่าเนี่ยแหละ
อืม
ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืม
200 กว่าบาท
ครับ
เขาไม่รู้ว่า200เท่าไหร่เขาก็ไม่ได้บอกเขาบอกว่า200 กว่าๆนี่แหละเขาว่า
ครับ
แต่เศษเท่าไหร่เขาไม่ได้พูดให้ฟัง
อืม
ทีนี้ คือเลขเนี่ยมันขึ้นในขันน้ำมนต์แล้วอาจารย์ก็โดยความว่าเหนื่อยเพลียเนาะอาจารย์ก็จำไม่ได้ว่าเลขมันตัวไหน ว่ามันตัวไหนก็เลยแต่ว่าแม่แกเอาใส่กระดาษเอากระดาษรองแล้วแกก็ห่อไว้ วันที่มาสัมภาษณ์คือแกเอากระดาษมาให้พออาจารย์คลี่กระดาษออกปุ๊บปรากฏว่าเลข หัวของเลข7กับหางของเลข6มันมาซ้อนกันอยู่
ครับ
อาจารย์เหลือบตาไปดูแวบหนึ่งก็เห็นว่าเป็นเลข3อาจารย์ก็ไม่ได้ขยับดูเนาะเห็นมี7เห็นมี3เห็นมี9มี6อาจารย์ก็ว่า
อืม
เอา736นั่นแหละ แต่พอสัมภาษณ์เสร็จพอพากันเสร็จอาจารย์จะขยับเอากระดาษเนี่ยห่อเก็บปรากฏว่าไอ้เลข7กับเลข6ที่มันทับกันไว้มันเคลื่อนออกจากกัน ก็เท่ากับว่ามันมีเลขมันทั้งหมดมี7 2ตัวกับ6 6 1ตัวแล้ว9อีก1ตัว
ครับ
ก็ถ้าเราไล่ใส่ก็แต่ไอ้7ตัวที่ว่าหางมันมาซ้อนทับกับเลข6เนี่ยจะดูไปก็คล้ายๆเลข1เหมือนกัน
อืม
ถ้าไล่ตีหางมันก็จะได้776 776 76 776 779 769แล้วก็จะมี6191ประมาณทำนองนี้แหละ
อืม
เขาก็ไปไล่เขาก็ซื้อถูกไป
ครับ
ไอ้เรานี่เองจำเลขผิด เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่ทำหวยและจำหวยตัวเองไม่ได้
อืม
<laughs> มันเหนื่อยจัด
ครับ
มันเหนื่อยจัดมันเพลียจัดวันที่มาสัมภาษณ์เนี่ยแอดมินก็ มา จานกำลังตื่นใหม่ๆเนาะ เพลียหลับไปได้ยินเสียงแอดมินมันก็เลยตื่นออกมาก็กำลังสลึมสลืออยู่ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ อ้าวเข้าไปร้องอยู่ในบ้านอีกแล้ว
ปิดประตูให้หน่อย
เปิดให้ออกมาหน่อย เข้าไปเองแล้วก็ไปร้องเอง ตัวเดียวๆนี่ทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
แล้วงวด เออแล้วงวดนี้อาจารย์ทำพิธีได้ตัวไหนอาจารย์ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์น่ะได้738 738
738
แล้วก็ อีกชุดหนึ่งเนี่ย อีกชุดหนึ่งก็คือมันจะได้ 76 79
อืม
76 79แล้วก็36 39แต่ว่าคลิป39คิดว่าน่าจะอั้นแหละน่าจะอั้นทั่วประเทศแหละ
น่าจะซื้อไม่ได้นะอาจารย์เนาะเลขตัวนี้
น่าจะซื้อไม่ได้ละ
อันทั่วทีปอันทั่วประเทศ
63นี่ก็ มันไม่ออกนานแล้วนะมันจะออกไหมล่ะ ก็ไม่แน่นะ
อืมครับครับผมงั้นเอา63ด้วยใช่ไหมอาจารย์
เอา63ด้วยตัวนี้
เลขทำพิธีใช่ไหมอาจารย์
ใช่
738แล้วก็63 76แล้วก็79แล้วเลขต่องวดอาจารย์ยังเอาไว้ไหมอาจารย์
ต่องวดนี่ ต่องวด เอาเผื่อไว้ก็ได้เผื่อคนชอบแต่อาจารย์คิดว่า มันน่าจะไอ้นั้นแหละเพราะว่า15กับ32นี่ น่าจะไม่มา เพราะว่าพอให้ออกไปเสร็จวันนั้น ตกกลางคืนฝันว่าไปหว่านแห ทีแรกก็ เหมือนจะติดปลาแหละแต่ว่าแหขาด
อืม
ได้แต่แหขึ้นมาคืนปลาไม่ได้
ครับ
คิดว่า น่าจะไม่เข้าน่าจะไม่มา หรือจะเอาเผื่อหรือ FC คนไหนอยาก เอาเผื่อไว้ก็ได้เผื่อมันเข้า แต่คิดอาจารย์คิดว่ามันน่าจะ
อืม
เลขน่าจะเปลี่ยน
ไอ้
คิด
อืม
15 กับ 23ใช่ไหมคะ
ว่าเลขน่าจะเปลี่ยน ใช่
แล้วสามตัวเอาไว้เหมือนเดิมไหมคะอาจารย์
สามตัวไว้เหมือนเดิม นะ สามตัวไว้เหมือนเดิม
15กับ 23เพราะว่าอาจารย์ปล่อยเลขไปแล้วตกข้ามมามันฝันไม่ดีใช่ไหมอาจารย์
ฝันไม่ค่อยดี ฝันว่าไปหว่านแหแต่ตอนหว่านปลาเต็มแห
อืม อืม
แต่พอสาวขึ้นมาปรากฏว่าแหขาดไม่ได้ปลาสักตัว แหขาดรูเบ้อเริ่มเลย เลยคิดว่า เลขนี้น่าจะไม่เข้าน่าจะหลุด
อาจารย์ตัวส่วนตัวคิดว่าตัวไหนที่มันจะไม่มาอาจารย์ที่มันจะหลุดเหมือนปลาเนี่ย
น่าจะเป็น15กับ32
อืม
คิดว่า15กับ32
15กับ32
ใช่
อืมก็เป็นไปได้เนอะเพราะว่าฝันอาจารย์นี่จะเป็นลางบอกเหตุตลอดบางทีก็ตอนนั้นอาจารย์ฝันว่าได้หวานปลามันก็ออก78ได้จับปลามันออก78ใช่ไหมอาจารย์
58
เออ58 15กับ23งั้นเอาไว้ไหมอาจารย์
เอาออกไหม แล้วให้เป็นดุลพินิจของ FC ดีกว่า
อืม
ว่าเผื่อ FC เขาจะอยากซื้อแต่ถ้าตามความคิดอาจารย์เองอาจารย์ก็ว่ามันไม่เข้า น่าจะไม่เข้า น่าจะหลุดตัวนี้
แล้ว งั้นเราจะวงกลมให้ตัวไหนอาจารย์ที่ว่ามันจะมาหรือว่าตัวเน้นคะอาจารย์
ถามว่าถ้าอาจารย์ชอบตัวไหนอาจารย์ชอบ509อาจารย์ยังชอบ509กับ ตัวใหม่เนี่ยอาจารย์ที่อาจารย์ชอบคือ 738นะที่ชอบนะ
ครับ509กับ738
ใช่
แล้วที่ว่าทำพิธีได้เลข738มาเป็นพิธีอะไรอาจารย์
มาคำว่ารดน้ำมนต์
อืม
อาบน้ำมนต์
แล้วมันแม่นไหมอาจารย์เวลาอาบน้ำมนต์ยังไง
มันก็ถามว่า แม่นไหม ปกติเท่าที่เคยทำมามันก็ส่วนมากมันจะเข้านะ
อืม
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเข้าทุกขันบางขันก็หลุดเหมือนกันบางขันก็ไม่เข้า
อืม
แต่ว่าส่วนมากมันจะเข้า ส่วนมากจะเข้า แต่มันส่วนมากมันจะเข้า2ตัวไม่ค่อยเข้า3ตัวหรอกนานๆจะเข้า 3ตัวที
อื ม ครับ
คิดว่า2ตัวเนี่ยน่าจะมาตัดซื้อเอา
แล้วสองตัวอาจารย์ได้ตัวไหนบ้างคะขันน้ำมนต์
2ตัวอาจารย์ได้63กับ76ก็เอา79เผื่อไว้เพราะ6กับ9มันตัวเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
งวดนี้อาจารย์ได้ไปบนอะไรกับตาที่นาไหมอาจารย์งวดนี้
งวดนี้ ถ้าถูกอาจารย์ก็ว่าจะ เทพื้นให้แกนั่นแหละว่าจะเทพื้นนานแล้วก็ไม่ได้เทสักที
อืม อืม
ปัจจัยไม่พร้อม นะ
ตาก็ไม่ถูกสามตัวทีเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs>
ลุยไปลุยมาอยู่
จะ ให้งวดนี้แหละ ไม่แน่นะ
ครับ คิดว่างวดนี้ตาจะต้องให้สามตัวนะเพราะว่าก็ ใกล้ละใกล้ขึ้นปีใหม่แล้วเนาะก็คือช่วงนี้ก็บุญก็เยอะนะครับท่านผู้ชม
ใกล้ขึ้นปีใหม่ละ บุญก็เยอะ
แต่ว่าอาจารย์ก็เน้นไปที่509กับ738
ม
ใช่ไหมอาจารย์
ี ก็มันก็ได้อยู่ ก็มีลูกศิษย์ที่ เขาเอา ไปเล่นต่างประเทศ เขาไปเล่นต่างประเทศเขาได้งบจาก ต่างประเทศมาเขาก็ ร่วมสมทบว่าอาจารย์ที่วัดบ้านอาจารย์ทำบุญกฐินเนาะมีบุญกฐินบุญอะไรแล้ว เขาก็เลยถามว่าอาจารย์ ทำบุญปีรอบนี้ทำบุญกฐินเนี่ยอาจารย์อยากถวายอะไร อาจารย์เลยว่าอยากถวายผ้าไตรบริวารกฐินสัก ไตรหนึ่ง
อืม
อยากถวายสักไตรหนึ่งพอดีเขา สมทบทุนมาอาจารย์บางส่วน ได้ผ้าไตรมาแหละ แล้วมันได้มาไตรหนึ่งแต่ ก็แพงอยู่พอสมควรนะพูดถึง กับร้าน FC แล้วก็เงินของอาจารย์เองบางส่วนก็ได้ เหลือ ไอ้นี่อยู่ เหลือยังค้างที่ร้านเขาไว้ก่อน500เพราะว่าถือเงินไปไม่พอ
อืม
เดี๋ยววันหลังไปถึงเอาเงินไปถวายเพิ่ม กันนี่แหละพอดีเขาได้ ต่างประเทศมา รู้ไม่แน่ใจว่าเขาได้เวียดนามหรือลาวนะ
เขาไปถูกต่างประเทศกันมาใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อืม
เลขที่ปล่อยออกไปตั้งแต่ต่องวดนั่นแหละ
อืม ครับวันนี้
เลขที่เขาปล่อยออกไปแต่ต่องวดไอ้ไม่รู้ว่าเขาถูก2ตัวหรือ3ตัวนะเขาสมทบมา
อืม ครับ
ผ้าไตรชุดหนึ่งก็แพงอยู่นะ เดี๋ยว ประเทศแล้วอาจารย์กลัวว่ามันจะหลุดไง
อืม
เพราะว่ามันเคยมีประวัติว่าถ้าออกต่างประเทศแล้วมันส่วนมากมันจะหลุดรัฐบาลไทยเนาะ
ถ้างั้นแล้วก็เน้นไอตัวชุดใหม่นี่เนาะเลขขันน้ำมนต์
เน้นชุดใหม่เป็นหลัก
738นี่เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
นี่เป็นแนวทางของอาจารย์น้อยโค้งสุดท้ายนะครับยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับผมยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกๆท่านเลยนะครับขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ฝนลินนะดอกมันร่วงหมด